ารถกดดันและ pressure เราได้ได้ง่ายๆ แล้วเราก็ไม่สามารถที่เอาบอลไปสู่พื้นที่แดนสุดท้ายได้ตามที่เราพยายามอยากจะทำและซ้อมมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของสมาธิในการที่จะรักษาเรื่องของเทคนิคให้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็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 อาจจะรู้สึกผิดหวังในตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอเคมันมันมันเป็นเกมใหญ่นะความผิดพลาดของการรักษาตำแหน่งการมีสมาธิในการเล่นเกมรับ มาร์กตัวในพื้นที่แดนสุดท้ายมันก็ส่งผลหมดกับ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 วิธีการเล่นแล้วก็วิธีการเล่นเกมรับด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ให้เสียประตูในลูกลูกที่สามด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ก็ก็ต้องต้องปรับปรุงแก้ไขกันกันกันต่อในนัดต่อๆไปอะไรเงี้ยแล้วก็ก็โอเคครับก็ยังยังยังพยายามต่อสู้แล้วก็กลับมาอยู่ในเส้นทางให้ได้หลังจากจากนี้อะไรเงี้ยกับกับแมตช์จำนวนแมตช์ที่เหลืออยู่อะไรเงี้ย
ครับผมเอ่ออัปเดตอาการพี่ปิ๊นรุ่งรัตน์หน่อยครับ
ก็อย่างที่บอกแหละว่าการวางเทคนิคแล้วก็การใส่ผู้เล่นตัวหลักๆที่ที่เราคุ้นคุ้นชินนะนะมันก็มันก็มีผลต่อเทคนิคที่เราพยายามวางแล้วก็วินัยในเกมด้วยในการเล่นเกมรับอะไรเงี้ยนั้นถึงถึงบอกว่าเกมใหญ่ๆบิ๊กเกมหรือเกมที่มีความเข้มข้นสูงเราทำไมถึงต้องใส่ผู้เล่นที่เรามั่นใจแล้วก็มีวินัยในเกมรับค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นพอขาดคนใดคนหนึ่งไปจากตัวหลักๆเนี่ยมันมันก็ทำให้ให้เรื่องของวิธีการมันเปลี่ยนแล้วก็เสียในเรื่องของวินัยในเกมรับด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้อาจจะเห็นว่าเราเราไม่สามารถยืนระยะในการเล่นเกมรับกับกับบุรีรัมย์ได้อะไรเงี้ยก็ก็ก็โอเคครับก็ต้องต้องพยายามปรับปรุงกับผู้เล่นที่มีอยู่ให้ให้ทำงานได้ได้เหมือนกับตัวหลักอะไรเงี้ย
เอ่อสุดท้ายฝากถึงแฟนบอลก็ได้
ครับก็ต้องต้องต้องขอโทษแฟนบอลด้วยวันนี้ที่ทำให้ให้ผิดหวังก็โอเคครับก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ทีมกลับมาอยู่เส้นทางให้ได้แล้วก็จะเอาผลการแข่งขันนัดหน้าเพื่อที่จะเก็บสามแต้มจากเชียงรายให้ได้ด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจที่สนามวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยอะไรครับ
ขอบคุณครับ